ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะสู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนากับเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้อง นะครับเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ งวดที่ผ่านมาก็รู้สึกว่า โอ้ยขนาดปูเฮาว่าเก่งๆพี่น้องเอ้ย ขนาดว่าเก่งๆก็ยัง โอ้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 พี่น้องเอ้ย ขนาดว่าเก่งๆนะ ก็ยังหลุดพี่น้องเอ้าบ่เป็นหยังแนวทางเฮามีเขามีหลุดได้เสมอ นะครับมีเขามีหลุดได้เสมอ นะครับ พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีจะพาไปตามแนวทางของปู่มงคลเด้อพี่น้องเด้อติดตามเพิ่นใหม่อีกสักครั้งหนึ่ง ไปอย่าลืมอย่าพลาดกัน เดี๋ยวพ่อใจดีไปใส่วันที่ซะก่อนวันที่ นะครับวันที่เนาะ วันที่แปดสิงหา นะครับสค สองห้า หกแปดพี่น้อง ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ปู่มงคลเด้อ เลขปู่นี่เก่งอยู่เด้พี่น้องนะนี่สูตรนี้จำได้ที่ยังไงบุนี่ ปู่มงคลแนวทางของเพิ่นโอ้บ่ธรรมดาไอ้ดีพี่น้อง นะครับปู่มงคล นะครับ ปู่มงคลนี่วิ่งบนล่างพี่น้อง วิ่ง บน ล่าง ปู่มงคลวิ่งบนล่างห้าพี่น้อง นะครับปู่มงคลวิ่งบนล่างห้าเด้อ ห้าเม็ดเดียวมาเบิ่งกันหลังของปู่มงคลพี่น้องเอ้ยแนวทางกับโอ้กับว่ามันคักอยู่เด้พี่น้องแนวทางเพิ่นกับกันขนาดเด้ วันที่หกสิงหางวดที่ผ่านมา ลาวพัฒนาปู่มงคลวิ่งบนล่างหนึ่งพี่น้อง ชุดสามตัวพี่น้องเจ็ดหนึ่งหกว่าสัน ชุดสองตัวหนึ่งหกพี่น้อง ชุดกันหนึ่งเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดหกพี่น้อง นะครับ ก็บ่เป็นหยังพี่น้องหลุดพี่น้องหนึ่งไปอยู่ทางหน้าพุ่น บ่เป็นหยัง แก้ตัวใหม่ แก้ไขด่วน ก็ว่ามันคักก็ว่ามันแน่เราได้ปู่มงคลนี่ก็ได้พี่น้อง นะครับก็ถือว่าสุดยอดอีกอาจารย์ท่านหนึ่งก็แล้วกันพี่น้อง แต่เพิ่นก็พลาดคนเฮามีพลาด มีเข่ามีหลุดพี่น้องพลาดได้ ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องนะครับเนาะ บ่เป็นหยังเดี๋ยวก็มาแก้ไขเปลี่ยนแปลงแนวทางสูตรกันใหม่เป็นหยังคือบ่มาตามสูตรเป็นหยังคือบ่มาตามตำรา เฮาไปแก้ไขกันพี่น้องนะครับ พี่น้องครับไปเบิ่งปู่มงคลจับคู่ดูแก้ตัวดูพี่น้องแก้ตัว แก้ตัวปู่มงคลนะครับ แก้ตัวปู่มงคลเด้อ นะครับแก้ตัวปู่มงคล นะครับเนาะ อ่ะ แก้ตัวปู่มงคลเพื่อใจตัวใดพี่น้องเอาไปเบิ่งกันบัดนี้ แก้ไขปู่มงคลอ่ะพี่น้องเพื่อใจตัวใด เดี๋ยวชุดสามตัว ชุด สองตัว ชุดกัน นะครับ อันนี้ชุดสามตัว สองตัว ชุดกัน นะครับ ชุดสามตัวพี่น้องประธานโทษ ตัว ครับ ชุดกันพี่น้อง นะครับอ่ะมาเบิ่งมาพิจารณากัน ว่าปูเพิ่น จับคู่ยังไงพี่น้องน่าสนใจบ่ นะครับสำหรับของปู่เด้อ วิ่งห้าเม็ดเดียวพี่น้องเอาสามตัว เพิ่นแก่ตัวให้ไหมล่ะ เก้า หนึ่ง ห้า พี่น้อง นะครับ จับคู่ พี่น้อง แก้ไขให้ท่านที่ท่านด่วนงามอยู่เด้เลขเพิ่นพี่น้องเลขแนวทางเพิ่นงามงามเด้หนามาขนาดเด้พี่น้อง เลขปูเพิ่นนะเพิ่นกันดีๆเด้ เชื่อเสียออกมาแสดงให้พี่ให้น้องเบิ่งเพิ่นกันขนาดเด้ นะครับกันแล้วก็พิจารณาคักเติบอยู่เด้ นะครับ ชุดกันพี่น้องชุดกันเนาะชุดกัน นะครับเก้า หนึ่ง เก้า ห้าพี่น้อง งามมีดีเลยพี่น้องแนวทางของเพิ่นเป็นตะเขาเป็นตะเขาเป็นตะมาขนาดพี่น้อง นะครับเป็นตะเขาเป็นตะมา แนวทางปู่มงคลพี่น้อง วันที่แปดคือมื้ออื่นนี่พี่น้องสองทุ่มครึ่งเข่าหรือหลุดอยู่กับปู่มงคลเด้อลาวพัฒนาปู่มงคลวิ่งบนล่างห้าเม็ดเดียวพี่น้องชุดสามตัวเก้าหนึ่งห้า ชุดสองตัวหนึ่งห้า ชุดกันเก้าหนึ่ง เก้าห้าพี่น้อง เอาพี่น้องครับแคปหน้าจอปู่มงคลไปสองทุ่มครึ่งมืออื่นดูผลกันแน่นอนว่าเข่า หรือหลุดพี่น้องพี่น้องแคปหน้าจอแล้วพอใจดีก็ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยทำด้วยกันสู่ผู้สู่คน สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ